สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามที่ชื่อเกลเช่นเดิม คลิปนี้จะพามาชมสุดหล่อกันหน่อยครับ อู้ จะเป็นใครอะไรยังไงครับเดี๋ยวมาชมใกล้ๆครับ ตอนนี้ช่างน่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนสเตอร์หรืออะไรสักอย่างครับหรือว่าโซ่ขาดอะไรสักอย่างครับ มาดูเจ้าคันนี้ครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตรนะครับนี่ตัวนี้ น่าจะเป็นรุ่น สี่จุดศูนย์ ครับว่ากันอย่างนั้นครับผม เดี่ยวทรนง สี่จุดศูนย์ ครับ อู้โหลจัดโหลจัด อู้ ดูทางอุ้งครับเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครครับ จะมีส่วนเหลี่ยมตรงนี้ครับ ไทยเส็งยนต์นี่ ไม่ธรรมดาครับ ช่วงล่างใหญ่มาก ไดเทคน่าจะแปดสิบครับ ปั๊มไฮดรอลิกสองตัวซ้ายขวา นี่ครับปั๊มไฮดรอลิกครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเบอร์อะไรยังไงนะครับผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสเปคเท่าไหร่ครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นเครื่องยนต์ อ่าฮีโน่ครับผม เจ โอ แปด ซี Turbo อันนี้เทอร์โบนะครับ โรงกลึงสีโกสัก แปดริ้วครับนี่ครับเทอร์โบ อู้สุดจัดกระหึ่มมากครับ คันนี้เมื่อกี้ ผมได้ชมตอนเขาเกี่ยวแล้วครับอู้ โหดมากครับลั่นมากครับ นี่ครับลักษณะภายหลัง ไทยเส็งยนต์ สี่จุดศูนย์ ครับผมหรือว่าเดี่ยวครับ เดี่ยวไหนไม่รู้ครับผมรู้อย่างเดียวคือเดี่ยวทรนงครับอู้ สุดจัดครับ เมื่อกี้ฟาดกันกับพลกินรีครับเจ้าคันนี้ ไทยเส็งฟาดกับพลกินรี พลกินรีอยู่อีก ฝั่งหน้าหนึ่งครับเมื่อกี้ ดวลกันดุเดือดมันมากครับ แต่ตอนนี้จอดซ่อมครับ พี่ สี่จุดศูนย์ น่าจะซ่อมสเตอร์ด้วยอะไรบางอย่างครับเมื่อกี้ โทบน อันนี้ปีอ่าเป็นปี สองพันสิบแปดนะครับสอบถามทางด้านเจ้าของรถ บอกว่าออกมาได้สี่ปีแล้วครับ ปีสองพันสิบแปด เบิกมาน่าจะ สองล้านสามแสนครับ ว่ากันอย่างนั้นครับ เป็นเงินสดก็น่าจะประมาณสองล้านสามครับเจ้าคนนี้ เป็นจริงยังไงผมก็ไม่ทราบครับ ก็สอบถามโชเฟอร์แค่ว่าอย่างนั้นนะครับ ดูปากเกี่ยวครับ ดาวแกนี่แบบตรงๆนะครับนี่อย่างนี้ก็สวยเหมือนกันครับนี่ดาว อันนี้มูเล่ดาวประมาณ เดี๋ยวดูกันครับว่ากี่นิ้ว น่าจะประมาณสิบแปดนิ้วครับมูเล่ดาว อันนี้โมเล่ครับโมเล่ขับก็น่าจะประมาณ สักห้านิ้วครับ เมื่อกี้ช่างแกซ่อมตรงนี้ครับนี่ ไม่รู้อะไรหลุดอะไรขาดครับเมื่อกี้ ไม่ทราบเหมือนกันเมื่อกี้ช่างแกซ่อมตรงนี้แหละครับ โซ่ขาดหรือเปล่าครับน่าจะ เป็นอย่างนั้นครับ พอดีครับ โดนช่วง พักกลางวันทานอาหารเที่ยงพอดีครับนี่ รถจอดผมได้มาถ่ายทำพอดีเลย มาดมมาชม ชมหน้ารอบคันว่าเป็นยังไงครับ ผมชอบข้างหน้าเขาเหลือเกินนี่ เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครครับผมนี่ไทยเส็งนี่ รอจัดครับ ผมนี่ยางชอบเลยนี่ไฟหน้าเขานี่อู้ อย่างกับรถสปอร์ตครับนี่ พาชมรอบคันครับผมพอเป็นสังเกต พอเป็นแนวทางพอเป็นความรู้ พอเป็นตัวเลือกนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับผมไทยเส็งยนต์การเกษตร ดับเบิลยู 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 ไทยเส็งยนต์ ดอท คอม ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ หนึ่งครับ สุดจัด ตอนเลิกกี่ตัวครับนี่ช่วงล่าง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับ ตอนเลิกน่าจะสิบเอ็ดตัวอันนี้ตัวเดินครับ sprocket ตัวเดิน อันนี้เขาเรียกว่าตัวเดินอะไรครับเพื่อนๆผมก็ไม่ทราบ อาจจะเป็นตัวเดินสิบสองหรือเปล่าครับ ที่เขาเรียกกันสิบสอง เอช ที หรือเปล่าครับ ข้างบน carrier สองตัวนะครับ อันนี้ทางลม ดูพอเป็นแนวทางครับพอเป็นตัวเลือก สำหรับ เอฟ ซี ไทยเส็งด้วยนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ไทยเส็งด้วย ใหญ่จัดครับ ลังการ ผมอยู่ที่ณตอนนี้ครับอยู่ที่บ้านห้วยอารีนะครับ ตำบลพลครกอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะครับ รอจัดรอจัด สัมผัสได้เลยแบบนี้ สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอกครับแบบนี้ มาดูเลย เอาแบบรอบคันแบบเต็มจุครับ อันนี้ท่อส่ง ท่อส่งตัวนี้น่าจะ ปรับได้ครับปรับองศาได้ นี่ ลักษณะภายหลัง สีทองครับนี่ สีเหลืองทอง เอกลักษณ์เด่นมาก มองสว่างหูสว่างตา จัดมากครับ อันนี้พัดลมเป่าเครื่องครับ ดูแบบกัน หลายๆทางครับอันนี้น่าจะเป็น ปั๊ม เขาเรียกว่าอะไร ปั๊มยกคอหรือเปล่าครับ ตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ น่าจะเป็นตัวยกคอขึ้นลงครับ สวยงาม นี่ครับ อันนี้เป็น ลูกกระบอกไฮดรอลิกนะครับตัวยกคอสองอันครับสองตัว สองแกนครับ น่าจะพละกำลังไม่ธรรมดาครับนี่ตัวยกคอ เพราะคอแกจะค่อนข้างใหญ่ครับ คอใหญ่มากครับ เหมือนเรือครับ คอยาวและใหญ่ครับ นี่ รอจัดไฟนี้อู้ยังชอบครับ รอจัดรอจัด รอมากครับ อู้นี่ครับ อู้ ดูเกลียวครับ ยังเปรี้ยครับยังหล่อยังเหลา เขาบอกว่าทีมงานนี้มาจากอำเภอรัตนบุรีนะครับ ทีมงานชื่อทีมงานว่า อะไรนะแกบอกเมื่อกี้ ทีมงานกู้ กู้หัวใจอะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ทีมงานกู้หัวใจว่ากันอย่างนั้นครับ จากอำเภอรัตนบุรีครับตอนนี้ไทยเส็งยนต์ การเกษตร สี่จุดศูนย์ รุ่น เดี่ยวทรนงครับเจ้าพายุครับ เดี่ยวทรนงเจ้าพายุครับ เมื่อกี้ขับฟัดกันกับคันนี้ครับ พรกินรีกันช่าง เร็วแรงทะลุคนา ในพิกัดรวงข้าวต้องเขาเลยครับพรกินรี จะเร็วไปไหนลูกเพ่ เมื่อกี้ฟัดกันดุเดือดมากมันมากครับ แต่ตอนนี้คันนี้จอดครับ ดูพอเป็นสังเกตครับผมพอเป็นแนวทาง เอฟ ซี ทักทาย เอฟ ซี เดี๋ยวทรนงเลยครับ จะพาผมจะพามาชม มาชมมุมกว้างครับจะได้ลาคลิปกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี เขตท่าตูม เขตรัตนบุรีเขตจอมพระ เขตเขาสุนรินทร์เขตจังหวัดสุรินทร์ของเรา ฝากช่องผมด้วยนะครับรอโหลนรวมดำรบทุกทำงาน คลิปนี้ จะทิ้งท้ายด้วยภาพหล่อๆครับ แบบนี้เลยครับ นี่ครับ โอ้หล่อจัดหล่อจัดฝากด้วยนะครับ ไทยเส็งยนต์ สี่จุดศูนย์ เจ้าพายุ เดี่ยวทรนงครับผมฝากช่องผมนะครับรอโหลนรวมดำรบทุกทำงานคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ